รัมโค้กหรือ
รัม
Bacardi Coke นะครับ เหมือนกันนะครับ เราให้ของเราให้แค่สามสิบนะครับ ในนี้ก็เลยใช้แก้วที่ ปริมาณแค่หกออนซ์นะครับ หกออนซ์นี่เป็นเหล้าแค่ออนซ์หนึ่ง
ลำโพง
ทุกครั้งนะครับเนี่ย ปั๊บปิดฝาเก็บทันทีนะครับ เครื่องดื่มพวกนี้คุณต้องคุณจะไป เที่ยววางไว้เวลาวางไว้หาไม่เจอ แล้วก็กลับเข้าที่เดิมหลังจากที่ใช้เสร็จนะครับ แล้วก็โค้ก ใครที่ ต้องงดน้ำตาลก็ใช้เป็น
ลำโพง
no sugar ก็ได้นะครับ
ไทยผูก บริษัท ที่กินผมไม่ไทยนะ เดี๋ยวคนชอบกันไปไทยนะเปลี่ยนชื่อ
นี่คือก่อนนะครับ
ไทยเป็นแอลแต่เร็วเลย
แล้วก็ มะนาวแต่มะนาวตัวเนี้ยอยากให้ใช้ตัวแรมเนาะไม่ใช่ตัวเลมอนนะครับ
เลมอน
เพื่อว่าเวลาคุณเอาไป ใส่เนี่ย นอกจากตกแต่งแล้วเนี่ยคุณเพิ่มรสชาติไปนิดนึงนะครับ หั่นเป็นสามเหลี่ยมเงี้ยนะครับ แล้วก็ ปุ๊บมันก็ drop ลงไปเลย นะ ในแก้วนะครับ ตกไปนิดนึงนะครับ
แรงเลย